ทุกคนวันนี้ มีไอเทมใหม่มานำเสนออีกแล้วสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องใช้ไม้เซลฟี่ที่เป็นแบบขาหนีบนะคะ วันนี้เราจะแนะนำว่าเลิกใช้ไปเถอะใช้แบบนี้ดีที่สุด นี่เลยเราแนะนำตัวนี้เลยค่ะของ Len Yes นะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นแถบแม่เหล็กนะคะ ทุกคนแรงดึงดูดค่อนข้างสูง และเวลาที่ทุกคนจะใช้งาน แค่นี้เลยง่ายมาก และคือใช้งานได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็แนวนอนแบบนี้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน นี่ และนี่เลยทุกคนเขามีตัวนี้ แกะออกมานะคะ เป็นรีโมทบลูทูธนะทุกคนสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยระบบบลูทูธนะคะ และเวลาเราจะกางขาออกเราแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะขามันก็จะกางออกชึบแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งแบบนี้นะคะ ตั้งได้ แล้วก็ใครที่อยากทำเป็นไม้เซลฟี่ให้มันสามารถดึงออกได้ประมาณนี้ อันนี้นะคะ ตัวนี้มันจะสูงได้ประมาณนี้ จะไม่เหมือนตัวนู้นนะ ตัวนู้นจะสูงกว่านะคะ จะได้ประมาณ สี่สิบแปด เซนทุกคน อันนี้พกแค่นี้อันเดียวไปนอกบ้านไปถ่ายคอนเทนต์ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่น แล้วคือนี่ทุกคน ใส่กระเป๋าแบบนี้เก็บ ง่ายมากค่ะ ในกล่องเขาจะมี เหมือนเป็นพวงกุญแจแบบนี้ให้ แล้วก็มีสายชาร์จไว้ชาร์จไว้ชาร์จรีโมทบลูทูธนะคะทุกคน แล้วก็มีแถบแม่เหล็กมาให้สองแถบแบบนี้ ถ้าใครสนใจเราได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน เขามีโปรอยู่ยังไงก็ไปกดดูนะคะทุกคนตะกร้าด้านล่าง กดเลยค่ะ ง่ายมาก